สวัสดีครับพวกเหนียวเชอรี่พอดีผมไปดูวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับเป็นชาวเผ่าในแอฟริกาที่เขาใช้ธนูนะครับในการล่าสัตว์เป็นชาวเผ่าที่ใช้ธนูเก่งมากนะครับแล้วก็มีหัวลูกธนูหลายแบบเลย แต่มีหัวหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกสนใจมากก็คือหัวลูกธนูที่เขาใช้แกนข้าวโพดมาสวมนะครับหัวนี้เขาบอกว่าเอาไปใช้ล่านกนะครับหรือว่าจัดเป็นประเภทหัวทื่อหรือหัว blunt นะครับข้อดีของหัวแบบนี้ก็คือเวลายิงพวกนกนะครับบนต้นไม้ ถ้าโดนนกนะถ้าเป็นหัวแหลมปกตินะครับมันก็จะทะลุทั้งนกไปโดนต้นไม้บางทีไปโดนต้นไม้นะครับมันก็เก็บกู้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นหัว blunt นะครับพอมันโดนนกปุ๊บนะครับเราไปโดนต้นไม้มันก็จะไม่ปักนะครับ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งไอเดียนี้ก็คือมันทำง่ายนะครับ สามารถกินข้าวโพดเหลือแล้วเหลือแกนเอามาสวมได้นะครับ ไม่ต้องไปปกติหัว blunt นะครับ เวลาใช้เขาจะเอาไม้มาเหลานะครับ ให้มันเป็นหัวกลมๆทื่อๆนะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบยิงกันดูนะครับ ตัวนี้ ก็ ดูเรียบง่ายเลยครับ ท่านใดกินข้าวโพดเหลือแล้วอยากมีลูกธนูหัว blunt ไปใช้ก็สามารถเอามาใช้ได้เลยครับ เอามาตากให้แห้งสักนิดนึงนะครับ แล้วเอามาสวมได้เลย ถือว่าใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวลองดูอีกมุมนะครับ